น้องเป็นนี่งัวอ้ายนะครับ อยู่กันทะลักนะครับ อยู่กันทะลักนะครับ พี่น้องสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละนะครับนะลูกแรกนะครับเด้อเนี่ย ลูกผูพี่น้องโอ้ลูกก็หนาเลยจัก
ห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะโอ้แม่นี่ร้อยสามสิบห้าได้นะครับนะร้อยสามห้าได้อืมไอ้เปิดไปเท่าไหร่นี่
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันห้านะพี่น้องเด้อเครื่องดำได้แม่อืม
ทุกเครื่องทุกเครื่อง
ขอบหูปากเพศหางนะครับ ขาแข้งกับซี่โครงนี่ไอ้แล้วรับประกันให้นะครับ
ขาทกขาถอนรับประกันให้เบิด
หมื่นเจ็ดพันห้า ลูกมาเลี้ยงไว้บ่บ่โดนก็สิได้เงินหมื่นแน่นอนเนาะ
นี่นะหมื่นกว่าแหละครับแม่เหลืออยู่บ่ถึงห้าพัน
ฮอดอยู่บ่อืมอ๋อพี่น้องอยู่ใกล้กะ เดี๋ยวผมสิลง
ตอนนี้หน่อยพยายามเ
เฮ้ย
พี่น้อง
หนาดีลูก แม่แม่เดียวนี่เด็กสายขุนไอ้ก้าว
ครับผม
หมื่นเท่าไหร่ขายขุน
หาพันหา
หมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดสามแปดสายขุนก็มีนะพี่น้องเด้อสนใจอืมถ่ายหนาอยู่หมื่นแน่อืม
วันนี้ลูกกระทบ
ฝนตก อืมหมื่นห้าพันห้าแต่แม่ลูกนี่น่าสนอืมเบอร์เบอร์ไอเบอร์ยังก่อนไอ้ก้าวเบอร์ไอเบอร์ยัง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามห้าห้า
สามห้าห้า
หกสี่สองแปด
หกสี่สองแปดด้วยพี่น้องเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงนะผมลง นี่แม่ลูกหมื่นเจ็ดพันหาเป็นตะเลี่ยงคักงัวลูกสมบูรณ์ดีเด้อพี่น้องนะขี่แก่นอยู่
แม่กระสด
อืมเนี่ยลูกรอซ้ำนี่เอายอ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 ยยืนคู่แม่มึงนี่หมื่นเจ็ดพันห้าโอ้หาหาพี่น้องตัวนี้ขายให้ในห้อยกันเองนะครับหมื่นหนึ่งพันบาทนี่หมื่นหนึ่งพันบาทสูงร้อยยี่สิบโอ้ผู้ใดหมาเอาเอ็มร้อยมาเด้อขวดหนึ่งมาพี่น้องเวียดบกเขาสุปอยนะครับเด้อนะการทะลักกะบ่เห็นนะครับขอบใจหลายพอเล่นนี่ซื้อได้นี่
บอกเลยกินเลย
พอเล่นกินเลย
นี่ไงแต่ตัวนี้
กัน ด้านนะครับด้านอ่านครพนมคำม่วนนะครับเนอะอ่าด่านไทยลาวแห่งที่สามนะครับ นครพนมคำม่วนยังยังเปิดอ่ายังพันเปิดแห่งหัวไทยผ่านนะครับนะถึงเวียดนามกันระงับชั่วคราวอยู่พี่น้องแล้วก็ลาวนะลาวกะยังบ่ทันแห่งหัวไทยผ่านนะครับนะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเจรจาอยู่นะครับปศุสัตว์นครพนมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งเจรจาอยู่พี่น้องนะสั่นเลยนะพี่น้องก็จะมีในห้อยซื้อขายกันเองนะครับ เสียงสีเมื่อยๆด้วยพี่น้องเพราะกำลังมาหอด <laughs> ไม่ใช่หมื่นพันอืม มีตัวเดียวเนาะได้ขายเนาะค่ะ อืมหมื่นพัน อ่ะ งัวอ้วนนี่มื้อนี้จะมิด โอ้ย ต้องหันมาให้อยู่ อยากได้สามหมื่นแปด รอด เขาให้รอดหลักรอดสามหมื่นนะครับร้อยสามสิบสองสามสิบสาม บ่ได้เบิ่งเขียวพี่น้องจักปี นี่ก็สิบ่หาสี่หาปีหกปีแล้วนี่
พ่อใหญ่กว่าขา
อืม เขาให้มาพอสามหมื่น เวียดบ่มาพี่น้องถ้าเวียดมาก็สิ เวียดบ่เข้าก็สมปอยน้อยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็
กันทะลักกับบ่ให้
กันทะลักก็บ่เห็นนะครับนะ กันทะลักก็บ่เห็นพี่น้องงัวอ้วนนี่ พี่น้องเอางัวผูมาเด้อผมสิลงเร็วๆเพื่อเพื่อท่านนะพี่น้องเด้อเพื่อตั้งหลักได้ เอางัวผูมาหมื่นเอ็ดหมื่นสองหมื่นสามนี่แหละครับนะเอามา จังสิพ่อ ได้ขายนะครับในห้างเพชรบุรีนะครับเขามาซื้ออยู่นะครับงัวผูพี่น้อง นะ ส่วนเวียดนามนี่ยังขามบ่ได้นะครับนะ ยังขามบ่ได้นะครับเพิ่นก็ซื้อเลี้ยงไว้หลายเพิ่นก็บ่ทนเลี้ยงนะครับนะเพิ่นก็เลยชะลอการซื้อไว้ก่อนนะครับ เวียดนามชะลอการซื้อไว้ก่อนพี่น้องเด้อ อ่านี่ บรรยากาศซื้อขาย อืมตัวละสามหมื่นห้านะครับเนี่ย ร้อยสี่สิบ เจ็ดสี่แปดนะครับเกือบร้อยห้าสิบอยู่กับตัวแดง นะ เมืองสิมี ให้ราคาบ่พี่น้องนะครับ เวียดนามบอกเขาก็เงียบเนี่ยพี่น้องก็ติดตาม ข่าวตลอดนะครับนะ ติดตามคลิปไว้พี่น้องเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ อ่าเป็นระยะระยะนะครับนะอัปเดตให้เป็นระยะระยะ
เอาตัวนี้ทีล่ะ เออเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนะครับทั้งดาทั้งหยังเบิ่งเลย เบิ่งเอาพุ่นพุ่นตัวพุ่นกับแม่น
อืม
แม่นคุณห้องสามเก้า
โอ้ตัวเป็นสามเก้านะครับเดี๋ยวสิ
ตามเลย รถมีขนพร้อมรถมีขน เราจ้างรถพี่เราจ้างอยู่ อันแล้วรถมาทันมาอยู่ถามบักสันอยู่ ไปใส่ พุ่นปทุมธานี บ้าน
บรรยากาศโอ้ฝนเลยพี่น้องฝนน่าจะคงเศร้าแล้วครับ
แถวรังสิต เออ
จืด มืออื่นบ่ได้มาเด้อพี่น้องมืออื่นกรีดยาง
สิบล้อไปอยู่เว้ย
ไปไป
นะเบิ่งเพิ่นสิให้ราคามันครับนี่ตัวละ สามหมื่นห้าพัน ส่วนตัวนั้น สามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยว สามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมจะเดินไปหาพี่น้อง
เออเดี๋ยว
นะครับ เวียดขามบ่ได้พี่น้องเวียดก็เลยบ่เข้านะครับบ่เข้ามาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
สองสามตัว
เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปบอก อีกที่หนึ่ง
มาเอาอีกโลมา คุยกันครับคุยกับเพิ่น คุยกับเพิ่นมั้ง
นี่สามหมื่นเก้าอยาก หูสั่นหนาแก่ นะ หัวผูหูสั่นหนาแก่ยัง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 มีคนสนใจอยู่นะครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนะครับ สามหมื่นเก้านะครับห้อง เดี๋ยวจบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นมาตรงซื้อให้นะครับน้องถ้าเกิดมีการซื้อขายนะครับ ถ้าเกิดยังพันมีกะ เดี๋ยวสิขออนุญาตพี่น้องลงก่อน เอาราคาห้องไว้ก่อนครับ เพราะว่าต้องถ่ายงัวอายแล้วไว้นะครับเดี๋ยวผมต้องลงเร็วๆเพื่ออายแล้วได้ขายนะครับนะ ถ่ายสามหมื่นเก้าอยาก เออแล้วมีตัวละสามหมื่นห้านะครับ ไม่ได้เบิ่งฟันพี่น้องนะ ว่าสามสี่ห้าปีแล้วมั้ง ไม่ได้เบิ่งฟันแท้ อ่ายังบ่ให้ราคานะครับยังบ่มัก นะ ยังบ่ชอบ อืม อืม ตัวละสามหมื่นห้าอยากดอกพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ให้ราคา
กินยาอย่างเดียวบ่ทันได้ขุด
<laughs> โอ้ ยังบ่ได้ขุนเลยพี่น้อง
งัวอยู่ในทงอยู่ในตัวแม่อยู่
อืมจักปีแล้วครับทำ
อุ้ยผมก็บ่ฮู้เด้อผม
อืมมันต้องเบิ่งฟันเบิ่งแข้วพี่น้องผมบ่ฮู้
มันมันน่าจะประมาณ
ผมบ่ได้เบิ่งแข้ว
บ่เกินสามปีหรอก
โอ้ยแล้วเบิ่งแข้วให้พี่น้องอ่า
สามเก้าครับ